จักปีจั่งสิสร้างครอบครัวแล้วก็ปัจจุบันมีเป้าหมายบ่เนาะพี่น้อง มักรุ่นน้องบ่ว่าซั่น สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเช้ากับบ่เช้าดอกสิบโมงสิเข้าสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศยังหนาวยังมืดอยู่เลยพี่น้องเออแดดออกน้อยหนึ่งเนาะ แดดออกหน่อยเดียวพี่น้องหนาวหนาวตอนเช้ากะฝนตกพี่น้องแต่ว่าตกน้อยหนึ่งเนาะกลางคืนก็ตกพี่น้องว่าง่ายๆก็ตก ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนนั่นแหละพี่น้องอากาศโคตรหนาวเลยเนาะเมื่อคืนนี้กินงานวันเกิดสปูกากินตุ้มประห่มกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะสาวเข่งก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถาม Q and A เนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีคนมี เอฟ ซี แชทมาถามสาวเข่งว่า ปานใดสิตอบเพิ่นว่าสิแหละเนาะเมื่อวานนี้สาวเข่งก็คาเวียกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปซอยงานเฮือนดีเพิ่นนั่นแหละเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็เลยสิมาตอบให้ เอฟ ซี ฮู้เนาะอยากฮู้หยังก็ ถ้าฟังนำกันเนาะพี่น้องคำถามก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เฮาก็มาเข้าคำถามทำอิฐเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคำถามแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นถามว่าสาวเข่งเคยไปทำงานอยู่ไทยบ่เนาะพี่น้องสาวเข่งเคยไป สองปีกว่าพี่น้องไปไปตอนปีสองพันสิบหกเนาะพี่น้องก็มาตอนปีสองพันสิบเก้า สองปีปลายเนาะพี่น้องสองพันสิบหกก็ใกล้สิสิ้นปีเลยพี่น้องสาวเข่งไปเนาะ เคยไปเนาะพี่น้อง เฮาก็มาคำถามที่สองเนาะพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าจักปีจั่งสิสร้างครอบครัวแล้วก็ปัจจุบันมีเป้าหมายบ่เนาะพี่น้อง จักปีสาวเข่งสิสร้างครอบครัวอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่ อันวาสนาสิได้พ้อไวหรือพ้อช้าเนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็ตอบให้บ่ได้เนาะแต่ในใจสาวเข่งก็ อายุสิหลายๆขึ้นไปพู้นแหละเนาะพี่น้องแบบเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ซะก่อนเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะถ้ามาไวก็ บ่จักตัวนี้ ปัจจุบันมีเป้าหมายแล้วบ่ว่ามีแล้วพี่น้องมีแต่ดนแล้วเนาะเป้าหมายสาวเข่งก็คือ เฮ็ด YouTube นี่ก็อยาก อยากอยากได้เงินเดือนไวๆพี่น้องอยากมีเงินเดือนกินเนาะแล้วก็ อยากให้ผู้ติดตามหลายๆเนาะพี่น้องเป้าหมายที่แท้จริงแบบเป้าหมายรอในชีวิตก็อยากมีรถมีเงินมีเฮือนเนาะพี่น้องอยากมีเฮือนเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็มีรถ มีรถมาขี่มาขับเนาะพี่น้องแล้วก็มีเงินไว้ใช้จ่ายเนาะอันนี้คือเป้าหมายเนาะพี่น้อง สาวเข่งอายุ เท่าใดเนาะพี่น้องอายุยี่สิบเอ็ดปีเด้อ หากก็ฮอดยี่สิบเอ็ดหว่างเดือนหนึ่งเมื่อกี้นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาคำถามที่สี่เนาะพี่น้องลืมบอกว่าฮอดข้อใดแล้วเนาะคำถามที่สี่เนาะ เพิ่นถามมาว่าน้องนัดสาวลาวนี่เพิ่นเป็น อันสาวซองแม่นบ่พี่น้องก็คือเพิ่นบอกไปเนาะแม่นเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นแบบนั้นเนาะเป็นสาวซองพี่น้องบ่แม่นผู้หญิงเด้อ ผู้ชายในฝันเป็นแบบใด <laughs> จักสิเป็นไปได้เนาะพี่น้องผู้หญิงแต่ละคนมันก็อยากมีแฟนที่ดีๆแหละเนาะพี่น้อง บ่คันบ่จำเป็นต้องรวยก็แบบว่า ดูหานะพี่น้องหาสร้างไปนำกันก็โอเคเนาะพี่น้องแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวได้แหละเนาะ อืม เป็นพ่อที่ดีของลูกอะไรพี่น้องเป็นผัวที่ดีของเมีย <laughs> ก็คือบ่มีสเปคเนาะพี่น้อง ขอแต่เป็นคนดีนะพี่น้อง อันนี้จะคำถามที่ได้ลืมเลยพี่น้องที่หกหรือที่เจ็ดบ่เนี่ยสาวเข่งมีแฟนแล้วบ่ว่าซั่น ยังบ่ทันมีเด้อพี่น้องยังโสดตดโปดอยู่จ้า ยังบ่ได้มีเลย มาคำถามต่อไปเนาะพี่น้อง ใครมีแฟนบ้างหมายถึงสามีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี รู้นะแต่ไม่อยาก แต่อยากได้ยินจากปากสาวเข่งว่าซั่นพี่น้องอันนี้เฮาก็ คือสิตอบบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาพี่น้องก็ตามที่เขาบอกแหละเนาะมีหรือบ่มีก็ คือเขาเว้าแหละเนาะพี่น้อง เฮากลับมาคำถามต่อไปเนาะอันอยากถามว่า ทำ YouTube ทุกวันนี้เหนื่อยไหมเพิ่นว่าถามว่าเมื่อยบ่พี่น้อง เมื่อยเด้อพี่น้องเมื่อยบ่มีคลิปลง <laughs> คันมีคลิปลงก็บ่เมื่อยพี่น้อง ก็มันเป็นงานมันเป็นแบบถือว่าเป็นงานอันหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้เมื่อยดอกพี่น้องความจริงแล้วก็ได้เนาะเฮาก็ แบบเฮามักทั้งนี้นะพี่น้องแต่ว่าแต่ละมื้อก็คิดหาคลิปคิดหาคอนเทนต์พี่น้องก็ <laughs> คิดอยู่พี่น้องคิดหาคลิปเนาะก็ถือว่าเมื่อย เนื้อเมื่อยบ่ก็บ่เมื่อยพี่น้องแบบมันเป็นงานที่เฮามักอยู่แล้วนะ เฮาอยากเฮ็ดแบบนี้ก็บ่เมื่อยพี่น้องใช้เวลาทำอะไร เวลาก็คือถ่ายคลิปพี่น้องสิหาเวลาว่างๆมาถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ามื้อใดเฮาบ่ว่างเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องก็เฮ็ดเวียก เวียกก็บ่มีหยังหลายดอกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้ายามตอนแลงนึ่งข้าวปัดเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องเวลาว่างเฮาก็คือเฮาอยู่ว่างๆแบบกลางเว้นเนาะสิเฮาก็สิถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันเป็นงานมันกลายเป็นงานของเฮาไปแล้วนะพี่น้อง มาคำถามต่อไปเนาะก็มีเพิ่นถามว่า สาวกุ้งสาวนกสาวเข่งเป็นพี่น้องกันบ่ กะเอื้อยนกนี่ก็แบบว่า บ่ถึงขั้นว่าเป็นพี่น้องดอกพี่น้องก็นับถือกันเป็นเอื้อยเป็นน้องแล้วสาวกุ้งก็เป็นหมู่เป็นคู่นี่แหละพี่น้อง อืม เฮาก็มาคำถามต่อไปเนาะ ถามว่าสาวเข่งเคยมีแฟนบ่ว่าซั่น <laughs> คันเป็นแบบอยู่ลาวเนาะพี่น้องเคยมีแฟนแบบเป็นผู้บ่าวผู้สาวได้ อันอยู่ลาวเขาเอิ้นเนาะก็เคยมีอะไรพี่น้อง เคยมีเนาะ เคยมีแบบล้มได้บ่แม่นเป็นผัวเป็นเมีย <laughs> สาวอันคำถามต่อไปเนาะสาวเข่งมักอันบ่าวไทยบ่พี่น้อง อันนี้มันก็ บ่ฮู้ว่ามักหรือบ่มักพี่น้องก็ ถ้าได้เว้ากันหรือว่าถูกคอเนาะพี่น้องดีต่อใจก็มักเนาะ บ่จำกัดว่าต้องอยู่ประเทศใดเนาะพี่น้องคันมักก็ลมได้พี่น้อง มาคำถามต่อไปเนาะพี่น้อง สาวเข่งสิกลับไปทำงานอยู่ไทยอีกบ่พี่น้อง คำถามเนาะ สาวเข่งก็ คิดอยากไปอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าปัญหากับโควิดเนาะแล้วก็ มันไปยากด่านก็บ่เปิดพี่น้อง อยากไปเนาะ แต่เฮาก็คือสิบ่ได้ไปแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านอยู่เฮือนสาวเข่งนี่ก็ บ่มีไผเฮ็ดนาพี่น้องน้องชายสาวเข่งก็ยังบ่ใหญ่เนาะมีแต่พ่อกับแม่พี่น้องสาวเข่งก็อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้องถามว่าสิแต่งงานบ่สิแต่งงานยามใด ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ต้องเบิ่งอันต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ ในใจสาวเข่งก็อยากหาเงินซะก่อนเนาะพี่น้องแบบเฮามีเงินเก็บซะก่อนเนาะจังคิดเรื่องแบบนี้นะพี่น้อง มาคำถามต่อไปเนาะพี่น้องสาวเข่งมีพี่น้องจักคน มีพี่น้องสี่คนเนาะพี่น้องรวมทั้งสาวเข่งสาวเข่งสิเป็นลูกกกเนาะพี่น้องลูกคนแรกเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ มีน้องชายสองคนแล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งน้องสาวก็เป็นน้องสาวหล้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีสี่คนจ้า มาคำถามต่อไปเนาะ แอบมักรุ่นน้องบ่ว่าซั่นรุ่นใดก็ได้พี่น้องก็คือเว้าอะไรเนาะแบบว่าถ้าเว้ากันถึกถึกคอเนาะพี่น้องหรือว่าแบบ ลมแล้วรู้สึกดีนะพี่น้องแบบ คือเรารู้สึกมักนะเราก็บ่จำกัดว่า สิเด็กน้อยหรือเฒ่าก็ลมได้เบิดเนาะพี่น้องคะแนนเรามักหั้นนะอืมคบได้หั้นนะว่าสิซะ คำถามเราก็เบิดส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้มี เอฟ ซี ถามหยังหลายดอกเนาะ ก็คือเซาเข่งเว้าไปให้พี่น้องเป้าหมายเซาเข่งก็คือแบบ การที่เราเฮ็ด YouTube นี่เนาะเซาเข่งก็อยาก อยากให้ผ่านกฎไวๆให้มีผู้ติดตามหลายๆเนาะพี่น้อง เราก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเนาะเป้าหมายอีหลีอีหลอก็แบบอยากมีรถอันดับแรกเลยพี่น้องก็คือเซาเข่งอยู่ซุมื้อนี้ก็บ่มีรถไปไสก็ลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เป้าหมายทำอิฐเลยก็อยากได้รถเนาะพี่น้องที่สองมาก็คือมีเงินเนาะมีเงินแล้วแล้วก็ ที่สามมาก็ มีเฮือนพี่น้องส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้อง บ่หวังหยังหลายปานใดเนาะ รถก็บ่ต้องบ่บ่จำเป็นต้องเป็นรถใหญ่รถหยังดอกพี่น้องขอแต่เป็นรถขอแต่ได้รถจักรก็มีแฮงใจเลยพี่น้อง เป้าหมายชีวิตนี่มีรถขี่คือหมู่นะไปไสมันจังบ่ลำบากพี่น้อง ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี